ปฏิจจสมุปบาท คือหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่อธิบายถึงการเกิดขึ้นพร้อมของสิ่งต่างๆ โดยอาศัยเหตุปัจจัยเกี่ยวเนื่องกัน หรือก็คือ การที่สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นหรือมีอยู่ได้เพราะอาศัยสิ่งอื่นเป็นปัจจัย และเมื่อปัจจัยดับ สิ่งนั้นๆก็จะดับไปด้วย ความหมายโดยรวม ปฏิจจะ แปลว่า อาศัยกันและกัน สมุปบาท แปลว่า เกิดขึ้นพร้อม เกิดขึ้นร่วมกัน ดังนั้น ปฏิจจสมุปบาท หมายถึง การที่สิ่งต่างๆ อาศัยกันและกัน เกิดขึ้นพร้อมๆกัน หลักการสำคัญ หลักอิทัปปัจจยตา เป็นหลักการพื้นฐานของปฏิจจสมุปบาทที่ว่า เมื่อมีสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงมี เพราะความเกิดแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น และเมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ก็ไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป วงจรปฏิจจสมุปบาท อธิบายถึงการเกิดขึ้นของทุกข์ คือความทุกข์ โดยมีองค์ประกอบ 12 ประการที่เรียงลำดับกันไปได้แก่ อวิชชา สังขาร วิญญาณ นามรูป สฬายตนะ ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปาทาน ภพ ชาติ ชรา มรณะ สายเกิดและสายดับ ปฏิจจสมุปบาท มีทั้งสายที่เป็นการอธิบายการเกิดขึ้นของทุกข์ คือสายเกิด และการดับไปของทุกข์ คือสายดับ ความสำคัญในพระพุทธศาสนา ปฏิจจสมุปบาท เป็นหลักธรรมที่อธิบายถึงความเป็นอนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตนได้อย่างชัดเจน เป็นหลักธรรมที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของสรรพสิ่งในธรรมชาติ และความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งหลาย เป็นหลักธรรมที่ทำให้ผู้ปฏิบัติเข้าใจถึงต้นตอของทุกข์ และสามารถดับทุกข์ได้ด้วยการปฏิบัติธรรม สรุป ปฏิจจสมุปบาทเป็นหลักธรรมที่สำคัญในพระพุทธศาสนา ที่อธิบายถึงความสัมพันธ์ของการเกิดขึ้นของสิ่งต่างๆในโลก และเป็นแนวทางในการดับทุกข์